สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DTN Review นะครับ เป็นรายการใหม่ของช่องผมเอง DTN Channel วันนี้ผมเป็นรายการที่จะมารีวิวสิ่งของต่างๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว เป็น ขนมครับ นี่ครับ ของที่ผมจะมารีวิว เป็นขนม ของญี่ปุ่นนะครับ เป็นขนมวาซาบิครับผม อบกรอบ น่าเป็นมันฝรั่งอบกรอบ แล้วก็ ใส่รสชาติวาซาบินะครับ มีสาหร่ายด้วย น่ากิน ซื้อจากร้านไดโซะครับผม 60 บาทนะครับ ราคาซองถุงนี้ น้ำหนักปริมาณก็ 35 กรัมครับ จะลองชิมเลยนะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ลองชิมนะครับ อันนี้รสชาติก็จะ เป็นขนมอบกรอบอะครับ แต่ว่ามีกลิ่นวาซาบิ ความเผ็ดขึ้นจมูกของวาซาบินะครับ อร่อยมากครับ มีความเค็มนิดๆ อร่อยครับ ถ้าใครอยากจะซื้อก็ซื้อได้ที่ร้านไดโซะทุกสาขานะครับผม แต่ว่าเขาไม่ได้จ่ายให้ผมมารีวิวของอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมชอบผมก็ จะมารีวิวครับ เพราะผมชอบ งั้นก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ